สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ฝนโพสต์ภาพคู่หนุ่มหลังถูกสงสัยเลิกไฮโซกี้ เรียกได้ว่าเป็นสาวสวยร่างเล็กที่มีความสามารถอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ละค่ะสำหรับสาวฝน สนันทฉัตรที่นอกจากผลงานในวงการบันเทิงแล้ว สาวฝนยังเป็นนักแข่งรถอีกด้วย พร้อมทั้งแฟนหนุ่มอย่างไฮโซกี้ ก็ยังเป็นหนุ่มนักแข่งรถด้วยเช่นกัน และก่อนหน้านี้ก็ทำเอาหลายๆคนถึงกับอิจฉาในตัวสาวฝนไปตามๆกันเมื่อไฮโซกี้นั้นได้เซอร์ไพรส์ให้สาวฝนโดยการหอบดอกไม้ช่อโตไปให้ในวันเกิดอายุครบ ยี่สิบหก ปีนั่นเองค่ะแต่ดูเหมือนว่าช่วงนี้ทั้งคู่นั้นจะมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า เพราะเมื่อมีตาดีไปเห็นว่าสาวฝนนั้น unfollow Instagram ของไฮโซกี้ และไฮโซกี้นั้นก็ได้ unfollow Instagram ของสาวฝนไปแล้วนั่นเอง ซึ่งล่าสุดสาวฝนก็ได้ออกมาโพสต์ภาพล่าสุดหลังถูกจับตามองโดยลงภาพคู่กับเพื่อนชาย พร้อมลงแคปชั่นว่า Happy Birthday ten years of friendship and still counting ฝนขอให้นะมีความสุขกับทุกวันของชีวิต มีโอกาสดีๆใหม่ๆเข้ามาเสมอ ได้แสดงศักยภาพในการแสดงให้โลกได้รู้ เพื่อนคนนี้จะอยู่ข้างๆ เป็นกำลังใจให้นะเสมอ ส่วนความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มไฮโซที่ถูกจับตามองว่าส่อแววรักร้าว จะจริงหรือไม่อย่างไรกันแน่ คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาตอบเองแล้วล่ะค่ะ